เนี่ยไม้พริกเนี่ย มีสปริงเกอร์ก็จริงแต่เราไม่สามารถที่จะเปิดใช้ได้อะเพราะว่าน้ำเราต้องเอาไปให้ทัวร์เพราะทัวร์เรามีรายได้ใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยเรา เราต้องรอฝน การรอฝนของเราก็เลยต้องใช้ใต้อันนี้ เนี่ยใต้อันนี้ใต้อันนี้เนี่ยจะมาจากเครื่องฉีดยา มาจากเครื่องฉีดยาแล้วเราก็หยอดเอาแต่
ใช้หยอดเอาอย่างเดียว
อ่าใช่เพราะว่าเราเอาไว้เฉพาะแค่เลี้ยงโขน แล้วก็รอฝนเท่านั้น แรงมากไหม
อืม
แล้วก็ดูดินเถอะ เนี่ยเพิ่งหวีไปเมื่อวานเนี่ยมันมันสู้กับแดดไม่ไหวอะ คือแบบนี้เราก็ต้อง ต้องเปิดหัวช่วยหมดเลยอะ
อืม
ไม่สามารถที่จะเปิดสปริงเกอร์เลี้ยงรอบข้างได้เลยอะ อืม ก็เราก็ต้องเสียสละเวลานอนนะตั้งแต่ตีสองยันสองทุ่ม เพื่อจะให้ทันตรงนี้ เลี้ยงต้นไว้เพื่ออะไรเพื่อรอฝน แล้วก็เหมือนกับว่าต้องแบ่งล็อกให้ดูตีเนี่ยใส่ปุ๋ยไว้
อืม
อ่าดูลองดูนี่ฟ้าเนี่ยใส่ปุ๋ยไว้ยังยังให้น้ำไม่ทันนะเพราะว่าน้ำมันระบายไม่ทันนะ เนี่ย
อืม
แล้วทัวร์มาเคยเก็บสามสิบงวดอะแล้วถึงจะอยู่สภาพนี้แต่ตอนนี้เก็บเจ็ดงวดเป็นพันนี้ชิบแหละ เนี่ยสภาพเหมือน เหมือนยากจะตายหมดเลยอะ เนี่ยคือดินแห้งไปหมดเลยเนี่ยสภาพมันจะตายในฝรั่งต้องตายแน่ๆเพราะไม่มีน้ำให้เลยเนี่ยเห็นไหมแตกระแหงขนาดนี้เลยอะ อืม
อื้อฮือ
แรงไหม เนี่ยดูฝรั่งเถอะฝรั่งเนี่ยมีความอดทนมากแต่เขายังอยู่สภาพนี้ เนี่ยมะพร้าวเนี่ยเป็นพืชที่ทนที่สุดอะ
แต่ก็สำหรับสำเรา
อืม ใช่ จากรายได้เดือนหนึ่งเคยเป็นแสนอะฝรั่งอะนะเดือนกรกฎา ปีห้าแปด เดือนเดียวอะ เหมือนกับว่าประสบความสำเร็จที่เราทำอะไรเงี้ยแต่พอมาโอ้โหเดือนนี้แย่มากเหตุการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้น พอเราไม่รู้จะไปเรียกร้องอะไรไม่มีใครช่วยเราได้หรอก นี่ทุกคนก็ฝนฝ้ายกันนะนะเจาะโบ เจาะนี่ยังว่าแหละคุณทรัพย์เราก็คงไม่ถึงขั้นนั้นนะไอ้ที่ว่าลูกหนึ่งระดับแสนฟ้าอะไรเงี้ยเราคิดว่าเงินแสนฟ้าเราไม่รู้เลยว่าเมื่อไรจะได้คืนอะไรประมาณนั้นนะนะ ก็ต้องทนอยู่แบบนี้แหละ อืม
รอฝนอย่างเดียว
ใช่รอฝน
รอฝนอย่างเดียว
อืมก็แค่เลี้ยงต้นไว้อย่าให้ตาย
แล้ว คุณป้าทำอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
ทำมากี่ปีสิบสองปี
สิบสองปี
สิบสองปีแต่ไม่เคยคุกคักแบบปีนี้
ปีนี้แย่สุดแล้ว
ปีนี้แย่สุด
แย่สุด
<laughs> แย่สุดแย่มาก
ทำตั้งแต่เริ่มเจาะบ่อแหละ น้ำท่าสมบูรณ์
สิบสองปี